กระแสแห่งมาร ก็ดูเอาตรง ดูเอาจากอุปมานั่นเอง ว่าในแม่น้ำคงคาซึ่งมีกระแสน้ำเชี่ยว ถ้าเผลอนิดเดียว ก็จะจมน้ำตาย ให้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวก ลูกโคทั้งหลายคือบุคคลผู้แรกเข้ามาสู่การปฏิบัติ ในธรรมวินัยนี้ กระแสแม่น้ำคงคาไหลเชี่ยวเปรียบเหมือนกับกระแสแห่งมาร ผู้ปฏิบัติจะต้องว่ายข้ามกระแสเหล่านี้ ลูกโคข้ามไปได้ คนก็ไม่ควรจะเลวกว่าลูกโค กระแสแห่งมารก็คือกระแสแห่งวัฏฏะ พึงเข้าใจคำว่ากระแสแห่งวัฏฏะพร้อมไปในคราวเดียวกัน